จัดแล้วครับ จัดแล้ว มื้อนี้สิรังสรรค์เมนูหยังครับ พอบ่แล้วครับ
โอ้ หมกปลาซิวน้อย
อุกอัง โอ อุปลาซิว หมกปลาซิวนะครับ
ชิมมันก่อน
ชิมมันครับ ชิมมัน เว้ย
ได้การ
ได้การ
สุดยอด
สุดยอดนะครับ ปลายเผาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนะ อันทั้งบุญก็ยังได้ฝ้าวยิงกันเด้อครับ อันนี้บ่ทันได้แล้วอยู่ ตอนนี้เฮามีศิลปินนะครับ เขากำลังบรรเลงนะครับ ฮู้แล้วครับ ผู้สาวมันชื่อหยังครับ ผู้สาวมันนะครับ มันแอบเสี่ยงกิ๊กไว้นะครับ ชื่อว่าปานี่นะครับ ทุกคนได้ยินนะครับ เอกบินเบานะครับ เสี่ยงกิ๊กชื่อปานี่นะครับ จัดว่าเด็ดนะครับ อันนี้เด้อ
ใช่แล้ว เรียบร้อยแล้ว
เออ ใบมะขามเรียบร้อยแม่นบ่
แม่น
จวดจานน้ำพาไล่นะครับ เออ
อีกจานหนึ่งก็
จัดไป ใส่จานหนึ่ง
แกนหัวนี่ก็เลย
หีดหีด โอ้ย
มาเนี่ย กำไว้เนี่ย มา สิเฮ็ดตอกมา นี่เลย เฮียขึ้นได้ลูกพี่
ครับ เรียบร้อยนะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดตอก เพิ่นว่า อย่าเหี่ยเด้ เอาเลย เอาเลย สูตรนี้จัดว่าเด็ด เอาถือไป เอา เรียบร้อยครับ เอ้ย แซ่บแท้ละ จักใส่หยังแหน่นะครับ ตามท้องไฮ่ท้องนา ไปหาผักกะแยง กะถืก อิหยังก็
พี่น้องผักกะแยง
พี่น้องผักกะแยงครับ ตุดมาบักหลายหนึ่ง พอได้ดมเบิ่งขิวหายว่าหยังนี่ ก็เลยไปงุมเก็บมาใหม่ จักแม่นบ่แม่นดอก
ทีมผักกะแยง
เปิด Google เบิ่งพร้อมเด้ เทียบใบมันพร้อมเด้ ซ้ำสิเก็บมาได้ ผักขะแยง เอ้ย พิถีพิถันแน่ครับ แนวแซ่บมันต้องพิถีพิถันแน่ มัดเข้าไป โอ้ คอนเสิร์ตเริ่มแล้วครับ เอกบินเบานะครับ รอคอยมาดนนะครับ บ่แม่นเพิ่นมาฮอดนะครับ ตั้งสาย 2 ชั่วโมงครับ สายมันน้อยนะครับ ซ้ำมันสิตั้งได้นะครับ ซ้ำมันสิเที่ยงนะครับ ก็จนค่ำก่อนนะครับ ตั้งสาย ได้การครับ โอ้โห ชั่วโมงนี้นะครับ อยู่กับทีมงานสายจวด กระจกสายจวด แล้วก็บินเบา ใส่ถ่านเข้าไป น่าสิเป็นถ่านเบอร์นี้นะครับ ถ่านเบอร์นี้ นี่ละถ่านนะครับ นี่ละเบอร์นี้นะครับ จั่งสิใส่หมกได้นะครับ
มันถ่านอัลคาไลน์เหรอ
บ่ บ่ <laughs> อัลคาไลน์เลยนี่ 953 นะครับ โอ้ ถ่านเข้าไปอีกครับ
กินได้แน่นอน หมกบ่ลุก
เชฟใหญ่นะครับ ช่างแดงครับ ณัฐวุฒิ กระจกซิ่งครับ ผบ.เหล่าทัพเพิ่นมาเองนะครับ โอ้โห มาครับ มาถึงหัวหน้าเอกบินเบาแล้วครับ ซ้ำสิตั้งสายได้นะครับ สายมันน้อยนะครับ ไปเบิ่งนะครับ
น้ำมาแต่ไสวะ
เสบียง เสบียง น้ำในน้ำแข็งนี่แหละ โอ้ จังแล้วล่ะ จัดว่าเด็ดเลย ไป นี่ดอก หลายๆ เติบนะครับ เบิดสภาพ เบิดสภาพ โอเคครับ มื้อนี้อาจสิบ่แม่นวันศุกร์ครับ ถ้ามื้ออื่นจั่งสิได้กินครับ วันศุกร์ จั่งพ้อกัน